นี่นะครับลูกเขานะครับลูกเขาก็ขวบกว่าแล้วไม่ถึงขวบ
ขวบ2 เดือน
ขวบ2 เดือนนะครับ เอ นี่นะครับ
ใส่พันเนื้อใส่พ่อพันธุ์จิมมี่
อื
ตอน
ม
มันนั่นนะ ใส่พันเนื้อ
อ๋อครับครับ
ติดเนื้อ ติดบีบมัตเตอร์
อืม นะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ
ครับแม่มันโอ้
<laughs>
ไม่ปล่อยลูกกินนมแล้วนานเลยโอ้โห
อืม
กรอบ
<chuckles>
เก็บจากสวนเด้อ
ครับครับ
บ่แม่นแตงกวาข้างเด้อ
นี่ <chuckles> วันนี้อะไรเพราะว่าไอ้ตรงไหนที่แม่มันไอ้ลูกมันกินนมอยู่ ประจำอะมันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรนะ
ลูกไม่ค่อยที
ไม่ค่อย อืม
แล้วนี่ถึงแยกนมอ่ะ
เนี่ยครับ แยกนม
มันกินนมแม่มันจนไม่มีผอมอ่ะ
แยก ต้
<chuckles>
องแยกมาขัง
เนี่ยกินนมแม่มันไม่หยุดเลยถ้าไม่แยกนะ
นะครับ
เนี่ยตัวเนี่ย
อืม ครับครับนี่เลย
10 เท่าไหร่เดือน
ขวบ2 เดือนกินนมแม่มันเลย
ขวบ2 เดือนโอ้โฮ แต่บางตัวก็กินจน แม่มันมีน้องอ่ะ มันจึงเลิกกินเนี่ย
เออ แต่ตามฟาร์มต้อง6 เดือนเขาเอาออกแล้ว
เอาออกเนี่ยเพราะว่า
5เดือน6 เดือน
อ๋อนี่คือกั้นไว้เนาะ
กันไว้แยก
ส่วนลูกมันก็อีแม่มันอยู่ฝั่งนู้นอ๋อต้องแยกไว้นะครับเพราะว่า
กันไว้แยก
ไม่งั้นกินล้ม
อย่างนั้น
ไม่นั้น
แม่มันล้มอ่ะกระทุ้งแม่มันล้มอ่ะ
แม่มัน กินเหลือแต่กระดูก
ไม่มัน ถ้าหากปล่อยให้กินนมตลอดแม่มันก็ไม่ค่อยทับแล้วไม่ค่อยหาตัวผู้แล้วเป็นไง
ไปเที่ยว
ฮอร์โมนไม่มี
ครับ อ๋อผมก็สงสัยดูว่าแบ่ง
จะแบ่งพรรคแบ่งพวกเหรอ
อยู่แบบแบ่งพัก
<laughs> ยอดเลย
อยู่แบบแบ่งพรรคแบ่งพวก
ไอ้นี่มันขี่เลยนี่ลูกขี่
นี่เนี่ยผมก็
นี่แหละเลือดร้อยนี่แหละลูกที2 เดือนจัด2 เดือนจัด
นี่
พ่
เลือดร้อยเนี่ย
อมันไอ้นั่นเลยน่ะอะไรนะ
อ๋อปีศาจแดงลูกเขา
ปีศาจแดงชื่อเขา
เนี่ย เรียบร้อยเลย
ได้ผัวนอกนั่นแหละ
สวย
ไอ้นี่ใส่อะไรไป
ใส่อันนี้บ้างเนี่ย นะ
เนี่ย
ใส่
แม่มันอ่ะ
อื
อะไรวะ
ม
ฝรั่งเหมือนกันเลย
เนี่ย
ต้องแบ่ง
ใส่
อ๋อมันต้องทำสองข้อครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกมันสัก6
ของนอก
เดือนมันก็แบ่งเนาะแบ่งออก
แยก
แยกออกไม่นั้นก็แม่มันก็หาตัวผู้ยากอีก ไม่นอกเป็นสัตว์อีก
รู้ไหมปีศาจแดง
อย่างนั้น มันเป็นลูกวัวหรือไงเหรอ
วัวคือมันเป็นที่แม่วัวมันไม่ถีบลูก
อืม จะทีบลูกอ๋อ
ถ้าแม่วัวบางตัว6 เดือนมันถีบลูกมันก็หย่าได้อันนี้มันลูกดูตามสบายจนล้ม
<laughs>
อ่ะกระทุ้งจนหงายท้องอ่ะ
ครับครับ
เนี่ย
ก็เลยแยกออกมาได้แป๊บเดียวก็
ดู
แม่มันก็หาตัวผู้เลยมั้งเนี่ย
ตัวเนี้ยตอนนั้นไม่มีเนื้อเลยมันกินแล้ว ที่โครงเห็นหมดเลย
เอ๊ะ
เนี่ย
เฮ้
มือเห็นเห็นเห็น
<laughs> ดูดู
ยัง
ดู ไม่ว่าวัว
เดี๋ยวจัดให้
ไม่ว่าของใครก็ชนมานี่แหละของผมก็ยังชนกันเลย
เอา เลี้ยง
มันหวงมันหวง
อืม
กินตัวไม่อิ่ม
หวงของ
ยัง ม
อีสันดานเคยใครเขากินตรงไหน ตรงนั้นอร่อยไง ตรงเรากินไม่อร่อยเห็นเขากินวิ่งไปกินตรงวิ่งไปตามเขา
ต้อง คนไหนดื้อไอ้ตัว
คือกลัวเขากินอร่อยกว่าเรา
ไม่ต้นตัวไหนดื้อๆมันก็จับจองข้างๆไว้เลย
อืม
อืม แต่วัวสวยจริงช่วงนี้ก็ ลำบากหน่อยมันก็ ลำบากหน่อยเดี๋ยวเวลาอีก4-5
หายาก หายาก
เดือนก็ ปล่อยได้แล้วก็จะสบายเลยแหละ
ยังรอเวลา
ครับ พอพี่สองคนก็นาที่10 ไร่ตรงนั้นก็สบาย
ปีหน้า
<chuckles>
ปีหน้าจะทำครึ่งเดียว
จะ ทำครึ่งเดียว
ที่เหลือก็ปลูกผักไอ้ปลูกหญ้า
ปล่อยเลี้ยงวัว
ปลูกหัว
ปล่อยเลี้ยงวัวแล้วไม่มีเวลาตัด
ปลูกวัว อ๋อคล้ายๆกับพี่คล้ายๆพี่ซีปรุงอ่ะ
ใครจะปรุงเลย
ทำแบบกระโปง
อืม
พอแล้งปลูกมัน
ครับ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 วางแผนไว้เนาะ นาก็ไม่ต้องทำเยอะหรอกแ
นาไม่ไหว
เหนื่อย
ค่กิน
หรอก
เหนื่อย
แค่พอกินก็พอแล้วดูกันแค่สองคน
นามันลงทุน90%น่ะ
มันเรา
<chuckles>
เยอะไม่ได้
มันก็ได้ไร่ละหมื่นเลยนะ
โอ้
เราพักเอาแรงไว้ทำมัน
ครับครับครับ
เรจ้า
สเต็ก เรา ตัดข้าวให้วัวกินก่อนคน <laughs>
วัดครึ่งหนึ่งก่อน วัดครึ่งหนึ่งทำการครึ่งหนึ่งคนละครึ่งทาง
อืม ครับโอเคครับ